สวัสดีครับ ผมวันนี้ที่มาแบ่งปันนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ในการเล่นลำเพลินนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นความใฝ่ฝันของทุกคนนะครับที่เล่นพิณนะครับ อยากเป็นลำเพลินนะครับ ผมเทสคลิปสั้นๆเลยนะครับน้อยๆเพื่อง่ายในการฝึกนะครับอันดับแรกผมเรียนให้ฟังก่อนนะครับ อาสิประกอบดนตรีนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ครับผมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับผมจะมีโน้ตให้ไปนำนะครับแล้วก็ วิธีการใช้ปิกนะครับการดีดนะครับที่ลูกศรดีดขึ้นดีดลงให้นำนะครับ อ่าแรงๆสิเป็นเกือบสิดีดลงหมดนะครับ หาว่าเบิ่งอันที่แรกเลยนะครับ โน้ตนะครับ โน้ตที่มีว่าลาลาลาที่ลาซอนฟานะครับเดี๋ยวผมสิเข้ามาใกล้มือนะครับ ลาลาให้ให้ให้เฮาท้องโน้ตเป็นทำนองสี่นะครับ ลาลาลาที่ลาซอนฟานะครับผมมีซองท่องเข้ากับดนตรีให้ฟังนะครับ ตึงตึงเอาลาลาลาที่ลาซอนฟา ลาลาลาที่ลาซอนฟา ลาลาลาที่ลาซอนฟานะครับเข้ามาดีดบานนี้นะครับ ลาลาลาที่ลาซอนฟาเข้ามาดีดบานนี้นะครับ ให้ดีดคือยังเสียงทองนะครับทำนองนะครับเป็น ครับลา อ่าครับลาลาลาที่ลาซอนฟา นะครับ มันจะมี การดีดนะครับ ลาลานี่ดีดลงครับลาที่ลานี่จะเป็นรวบคำครับลาที่ลาเป็นดีด ลงสะบัดขึ้นแล้วก็ดีดลงนะครับเป็นลูกศรนะครับ แล้วก็ซอนฟานี่เป็นดีดลงเบิดนะครับเป็น ลงลงลงขึ้นลงลงลงนะครับ สำหรับผู้ว่าที่ฮู้ว่าใส่ปิกจังไดนะครับแต่ว่าสำคัญคือบ่องตรงนี้นะครับลาที่ลานี่ครับให้เรารวบปิกนะครับรวบเสียงเป็นดีดดีดลงปุ๊บแล้วสะบัดขึ้นเลยนะครับลาที่ลานะครับลาที่ลานะครับลาที่ลาซอนฟานะครับ มาเอาอีกอย่างหนึ่งครับเบิ่งการดีดครับบัดนี้ เห็นว่าผมดีดลงสองเทียนนะครับ ตอนที่ขึ้นลาที่ลา ครับนิ้วครับเบิ่งนิ้ว อ่าเบิ่งปีกกับนิ้วนะครับ ลาดีดลงแล้วสะบัดขึ้นเลย อ่า นี่เป็นจังซี่นะครับ อ่าไปครับ อ่าจะเป็นซอนฟานะครับ อ่าผู้เป็นเก่งเนี่ยแหละครับก็สิอ่าใส่ลูกสะอื้นเข้าไปนำนะครับ อ่าจะเอาธรรมดาก่อนนะครับ เป็นละดีดลงสองเทียลาลาลาขึ้นข้ามไม้ลาที่ลาดีดลง แล้วก็สะบัดขึ้น อ่าเบิ่งปินครับ อ่าเป็นละเลี้ยวจังซี่นะครับ อ่าบงอยู่บงนี้นะครับบงจับมาอยู่บงนี้นะครับ อยู่บงลาที่ลานะครับทำไมครับ เอาเอาท่องรถน้ำเรียนไปน้ำลาลาลาที่ลาซอนฟา ลาลาลาที่ลาซอนฟา ลาลาลาที่ลาซอนฟา อ่าช่วง ผู้ใดอยากเปลี่ยนนะครับ ต้องหัดนะครับหัดแล้วก็ส่งการบ้านนะครับเพื่อให้การบ้านนะครับเราอยากเก่งเขาก็ ขยันเฮ็ดการบ้านนะถือผิดเดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ แต่ว่า หันลงหันลงในใต้คลิปนี้ได้ก็สิดีนะครับ เพราะว่าผมสิ ได้ตรวจง่ายนะครับ เวลามันขึ้นคอมเมนต์มาได้ถือกันได้ผิดก็สิแก้ให้เลยนะครับ ครับมาลองเบิ่งอีกทีนึงครับ ลำเพิ่นนะครับ คลิปสั้นคลิปแรกครับ อ่าส่วนโน้ตผมก็ติดท้ายให้ไปน้ำนะครับ ลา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 ที่ลาซันฟาบองนี้นะครับบองจำ บางนี้ สะบัดดีดลงสะบัดขึ้นนาที่ อ่าการวางนิ้วนะครับ อันใส่สองนิ้วก็ สไลด์ขึ้นไปเลยนะครับ <coughs> ซอนฟานี่ ดีดลงสองเทียเลยนะครับ อ่าครับ อ่ามันจะประมาณนี้นะครับ ครับทิปสั้นๆง่ายๆนะครับพร้อมโน้ตเอาให้ไปนำนะครับ ช่วยกันหาดักผมว่าที่เป็นความใฝ่ฝันของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับฝากเรียนเพนมือใหม่นะครับอยากเรียนลำเพื่อนได้ครับผมประมาณนี้นะครับ